ฝ่าเท้าแม่สยบคุณไสยดำ ขุนพันธ์ให้แม่เหยียบหัวกำราบอแวสดอแห่งเทือกเขาบูโด ขุนพันธรักษ์ราชเดชในตำนานบทหนึ่งของท่านที่ให้แม่เหยียบหัวสยบไสยดำนี่เป็นเรื่องจริงของช่วงหนึ่งในชีวิตของท่านขุนพันธ์ที่ถือเป็นจุดที่สำคัญ อะไรคือสุดยอดของขลังที่ท่านขุนพันธ์ใช้สยบไสยดำของอแวสดอตาและ ขุนโจรชาวมุสลิมซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มนต์ดำสิ่งที่ท่านขุนพันธ์ท่านใช้ในการแก้เคล็ดสยบไสยดำนี้คือการให้มารดาบังเกิดเกล้าของท่านใช้เท้าขยี้ลงไปบนศีรษะของตนเอง3 รอบเพื่อเป็นสิริมงคลและเพื่อเป็นการทำลายความอาถรรพ์ในตัวมนต์ดำด้วยเหตุนี้จอมวายร้ายอย่างอแวสดอตาและจึงไม่อาจสู้ท่านขุนพันธ์ได้ใส่เวทมนต์ดำที่มันมีอยู่เครื่องรางของขลังหลายอย่างที่ใช้ติดตัว จึงมีอันเสื่อมสลายไปเพราะถึงแม้กระสุนปืนของท่านขุนพันธ์จะทำอะไรอแวสดอตาและไม่ได้แต่มันก็หมดเรี่ยวแรงเปลี่ยนสภาพจากเสือร้ายกลายเป็นแมวยอมให้จับกุมในที่สุดการให้แม่ใช้เท้าขยี้ศีรษะนี้เพราะท่านขุนพันธ์ถือความกตัญญูเป็นสิ่งสูงสุดฝ่าเท้าของแม่เทียบเท่าฝ่าเท้าของพระอรหันต์หรือพระพรหมวิชาความรู้ใดๆที่เรียนมาย่อมต่ำกว่าเสมอ ในการถือเคล็ดแบบนี้มีมาแต่โบราณกาลนักรบโบราณขอเศษชายผ้าถุงแม่หรือขอชานหมากของพ่อติดตัวไปก่อนไปออกสนามรบก็ล้วนเกิดปาฏิหาริย์มากมายย้อนกลับไปช่วงเวลาที่ท่านขุนพันธ์ต้องปราบโจรอแวสดอตาและตรงกับปีพ.ศ. 2481 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่านขุนพันธ์จัดว่ามีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์เต็มตัว ส่วนอแวสดอตาและเป็นจอมโจรแห่งเทือกเขาบูโดมีความเชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์อย่างหาตัวจับยากทั้งที่เป็นชาวมุสลิมเขาสามารถรูดโซ่ตรวนสะเดาะกุญแจแคล้วคลาดคงกระพันตัวเขามีของขลังติดตัวอยู่5 ชนิดคือตับเหล็กเคราทองแดงช้องหมูป่าผ้าประเจียดและกริดอาคมอแวสดอตาและมีพฤติกรรมการปล้นฆ่าที่น่ากลัวมากเลือกปล้นเฉพาะคนไทยดับชีพเจ้าทรัพย์ทุกรายโดยวิธีใช้กริดแทงคอหมุนเอาหลอดลมออกมาและบางรายเขาก็จะใช้กริดคว้านท้องดึงไส้ออกมาซึ่งเขาจะเลือกปลิดชีพเฉพาะคนไทยพุทธเท่านั้นกว่าทางตำรวจจะจัดการกับเขาได้ต้องใช้เวลาตามจับอยู่นาน ท่านขุนพันธ์เล่าไว้ว่าตอนที่ยิงต่อสู้กันนั้นอแวสดอตาและแกล้งทำเป็นตายเพราะถูกตำรวจล้อมไว้ แต่พอถูกจับได้เขากลับอ้าปากคายกระสุนออกมาให้ดู9 นัดหน้าตาเฉยเขาจึงเป็นโจรไสยศาสตร์อีกคนหนึ่งที่อาวุธของท่านขุนพันธ์ไม่สามารถทำอะไรได้ว่ากันว่าอแวสดอตาและเนี่ยแหละ เวลาเกิดคลุ้มคลั่งของขึ้นมา เขาจะให้ลูกน้องรุมยิงด้วยอาวุธปืนนานาชนิด แต่กระสุนปืนก็ไม่อาจทำอะไรเขาได้ ที่น่าสังเกตคือแม้จะเป็นมุสลิม แต่อแวสดอตาและนับถือเครื่องรางของขลังของไทยทุกชนิด และเขาแขวนผ้ายันติดคอเขาไว้ตลอด แม้กระทั่งเวลาถูกจับกุม ภายหลังถูกจับกุมเครื่องรางของขลังต่างๆ ถูกยึดไว้เป็นหลักฐานยกเว้นกริชประจำตัวของอแวสดอตาและที่ท่านขุนพันธ์ขอไว้เป็นที่ระลึก โดยให้เหตุผลว่าเป็นของมีอาคม หากตกไปอยู่กับคนอื่นอาจสร้างปัญหาขึ้นอีก ดังนั้นกริชนั้นจึงตกเป็นของท่านขุนพันธ์ตั้งแต่นั้นมา หลังจากอแวสดอตาและถูกจับได้ไม่นานเขาก็กินยาพิษหวังปลิดชีพตัวเองในห้องขังจากการปราบโจรอแวสดอตาและในครั้งนั้นทำให้ท่านขุนพันธ์ท่านได้รับการขนานนามจากชาวไทยมุสลิมว่า รายอกจิ หมายถึง มือปราบพริกขี้หนูหรืออัศวินตัวเล็กอะไรทำนองนั้น นอกจากนี้ท่านขุนพันธ์ยังได้รับรางวัลจากเจ้าเมืองรัฐกาลันตัน ประเทศมาเลเซีย ส่งมีดพกเล่มหนึ่งมาให้ ซึ่งท่านขุนพันธ์ถือเป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิต ในสมัยที่ท่านรับราชการอยู่ที่เมืองพิจิตร ท่านจะพกกริชของอแวสดอตาและไว้ที่เอวซ้ายตลอดเวลา และพกปืนเมาเซอร์ต่อด้ามเหล็กไว้ที่เอวด้านขวาอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน